สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เขาก็เองครับจะไป
ไม่มองกล้อง
เที่ยวนครพนมนะครับที่แรกเราไป
ไม่มองกล้องไม่มองกล้องไม่มองกล้องไม่
ขอนแก่นก่อนนะครับไปเทศกาลออกพรรษานะครับ
มองกล้องสิครับ
ถ้าไม่ต้องการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยนะครับ
สวัสดีนะครับเรากำลังเดินทางไปที่ขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวเราจะว่าไปที่พับด้วยเร็วบายบาย
อย่างนะครับตอนนี้นะครับเราอยู่ วัดทุ่งเศรษฐีนะครับที่แรกของเรา นี่นะครับ นี่นะครับวัดทุ่งเศรษฐีนะประติมากรรมสวยมากเลยนะครับนี่ นี่มีลายไทย บอกเลยวัดใหญ่มากเลยนะครับนี่ นี่นะครับดูให้ดีครับ วัดสวยงามนะครับ ตอนตอนนี้นะครับเราอยู่ถึงหน้าหน้าวัดทุ่งเศรษฐีนะครับเราไปดูกันว่ามันสวยหรูหราแค่ไหนขึ้นนะครับยังยังสวยขนาดนี้เลยครับ นี่นะครับแล้วก็
ครึ่งคนครึ่งม้า
มีศิลปะมีสิงโต
ครึ่งคนครึ่งม้า
กัด กัดพญานาคนะครับนี่นะครับ
ครึ่งคนครึ่งม้าด้วย
นี่แล้วก็จะมีช้างประดับตรงนี้แล้วก็มีวิมานเทวดานะครับนี่ และตรงนี้ก็คือท้าว วิรุ ละหกนะครับ นี่นะครับ เข้าไปดูกัน ตรงนี้เป็นพื้นหินอ่อนนะครับท่านผู้ชมนี่ เอา นี่นะครับสวยมากนะครับท่านผู้ชม ครับคือพระพุทธประจำวัดทุ่งเศรษฐีนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับข้างในยังสวยขนาดนี้เลยครับนี่ ดูเพดานครับสวยสวยมากเลยครับเนี่ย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  ดูกันนะครับ สวยมากเราจะมาดูโซนของท้าวเวสสุวรรณนะครับ
กับพระเวสสุวรรณมหาราช
นี่นะครับนี่โซนของท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่นะครับมาดูกันเลยนะครับ นี่นี่คือองค์ท้าว วิรูปักษ์นะครับ เราดูภายในกันเลยนะครับนี่นี่นี่ นี่นะครับสวยมากเลยนะครับสวยในโบสถ์เหมือนในโบสถ์เลยนะครับ
อาหารปลานะครับคุณผู้ชมดูนี่ครับ
ใช่
ปลาเยอะแยะเลยนะครับนี่ปลาตรงนี้ตัวครับ
ดูนะ ปลาไกลๆนะครับนี่ นี่นะครับ
ปลาดุกโอ้โห
นี่ให้เยอะๆเลยปลามาตึมเลยนะครับเนอะ
ให้แค่สองโอ้โห มาตรงเลย ตรงนู้นโอ้โหตรงนู้นก็มี เฮียต้องลงปลาตรงอื่นบ้างดิเฮียต้องมายืมหอบุกก็ได้
อืมไม่เป็น นี่นะครับท่านผู้ชมดูกันมามาขึ้นแบ่งๆกัน คือคนละทิศคนละทาง ตัวใหญ่ นี่รอบๆปลาบ่อปลานะผู้ชม มาดูกันนะครับปลาเยอะมากเลยนะครับผู้ชม
ห้อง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  ห้อง
รู้ไหมตรงเนี้ย
ห้องขึ้นมา
ตรง ตรงโบสถ์อ่ะมีมีวัดไม่มีบ่อปลาล้อมรอบด้วยนะครับผู้ชมปลาอย่างเยอะเลยนะครับ แล้วตอนนั้นก็คือพระศรีวลี
เจอหอยด้วยเจอหอยด้วยมามาถ่ายหอยเร็ว มามาถ่ายหอยดิ
นี่นะครับท่านผู้ชม
แล้วก็ตัด
นี่นะครับมี มีอะไรบ้าง
นี่ครับ มีหอยด้วยนะครับ
หยุดได้ยัง action
นี่ครับหอย
ไปไป ไป
นี่ครับเยอะเลยเนี่ย แถวนี้ครับ
รู้ได้ไงว่าเป็นหอยเนี่ย
ก็รู้สิ นี่ครับปลา เนี่ยครับปลากำลังส่องแล้วอยู่ เขาไม่เห็นนะครับ
เร็วไปค่ะเร็วเร็วเร็วโซนกันนะครับ นี่มีเจดีย์ดาวดึงส์ หน้าเจหน้าเจดีย์ นี่ครับมีหลายเยอะมีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ มีลานพญายมราชนะครับท่านผู้ชมถ้าไปเราไปดูพญายมกันเลยนะครับท่านผู้ชม ร้านนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ใช่
เร็ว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 
ใช่
หินปลอม ตอนนี้ครับเรามาถึงแล้วนะครับ
ลานพญายม เรามาดูในรูปก่อนนะครับ
งานพญายมราชนะครับ ดูสิครับ
ก็คือสวนชมนรกนะครับดูตรงนี้นี่นี่นี่
ผมยังไม่รู้ว่ามันต้องตรงไปนั้นเลยหรือเปล่าครับดูนี่ครับมันตรงไปตรงนั้นเลยครับ
นี่นี่
ไกลมาก
ไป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 
เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับไกลไหมครับ กว่าจะถึง
อ่ะ จบอะไรจบ
ถ่ายแล้ว
ไปเราไปได้ไปกันเลยนะตอนนี้มันมันทางยิ่งไกล
ถ้าคุณรู้ทุกโซน
ตรงนี้ก็มีต้นไผ่นะครับ
ตรงนี้ก็มี
ใช่
ที่ส่งจดหมายเกมมิ่งนะครับ
ไม่ใช่นี่เขาเขาเรียกโคมไฟนะจ๊ะ
งานนี้ครับไกลมากเลยนะครับดูนั่นน่ะ พริบตาเดียวยังไม่ถึงเลยครับ
เดินเดิน
ต้องใช้เดอะแฟลช หลายๆคนวิ่งจับมือกัน
ว่านะครับดอกบัวนะครับตรงนี้
นั้นหรอก
นี่นะครับท่านผู้ชม
วันไหนอ่ะ เดี๋ยวผมจะถ่ายโซนให้ดูครับเดี๋ยวผมจะให้ดูโซนนะครับว่ามันเป็นโซนอะไรบ้าง ขั้นแรกคือโซนไม่รู้นะฮะ
เออเขาเรียกว่า นรกยิน
เฮ้ยพี่หมา
เขาเรียกว่านรกยินดีต้อนรับมาเพื่อรู้
ฮัลโหลแก
นี่นะครับ นี่คือนรกของวัดทุ่งเศรษฐี
มาเพื่อให้รู้เพื่อรู้อยู่แล้วโอ้โห นี่อะไรมือใหญ่
อย่าอย่าพูดพูดดีๆพูดดีๆเดี๋ยวไปโซนแรกก่อนนะครับ
ตัวอะไรมือใหญ่อ่ะ ไม่โซนแรกคือโซนนี้แน่ๆมือใหญ่มากเท้าใหญ่มากตูดใหญ่มาก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โซนแรกเราไปดูกันเลยนะครับ
หนูอะ จับหัวกันปีนขึ้นไปข้างบนอยู่
นี่นี่โซนแรกก็คือ ท้าวพระยายมราชนะครับ สมมติ เวลา เวลาเสียชีวิตแล้วเราก็ต้องมาพิพากษาตรงนี้นะครับ
ฮัลโหลจ้า เดี๋ยวไปไหว้ก่อน
สุวรรณก็คือผู้ตรวจบัญชีคน
เนี่ยกล้องดูนี่
คนคนบาปนะครับ และสุวรรณก็คือ
เดี๋ยวผมจะไหว้นะครับเดี๋ยวผมจะไหว้
บัญชีบุญนะครับ
เดี๋ยวผมจะไหว้นะครับคุณผู้ชมดูนะ สองสาม
เขาบอกว่าอันเนี้ย ถ้าถ้าสุวรรณจะจะเขียนบัญชีหนังหมาแต่ถ้าสุวรรณจะเขียนบัญบัญชีทองคำนะครับ ถ้าใครทำดีได้ขึ้นสวรรค์ทำชั่วตกนรกนะครับ เราไปดูโซนที่หนึ่งกันเลยโซน
ทำไมอันนี้มีบัญชีแต่อันนี้ไม่มีบัญชี
ไม่รู้อ่ะ ต่อไปตรงนี้คือ
โซนปีนต้นหนามนะครับ
ต้นงิ้วนะครับนี่
ต้นงิ้วนะคะถ้าคุณปีนยังไม่ได้นะครับคุณจะโดนหมากัดอย่างน่าสงสารนะฮะ
แล้ว พวกพวกที่เจ้า
แล้ว พวกที่เป็นยมยมทูตก็
ไม่ใช่เขาเรียกว่านายนิรบาตนายนี้
นายยิรบาทก็จะแทงคุณถ้าคุณไม่ขึ้นไปจุดสูงสุดนะอย่างคุณนนท์ขึ้นไปจุดสูงสุดนะครับเขาเลยไม่โดนแทงไม่โดนกัด
นี่ผลกรรมมาจากคนที่เจ้าชู้นะครับผิดลูกผิดเมีย
ใช่ฮะ
ต่อไป
แล้วไปโซนอะไรนี่
ต่อไปโซ
อ๋อโซนกระทะทองแดง
ใช่ใช่ใช่ โซนกระทะทองแดง
นรกโหดมาก
สำหรับคนฆ่าสัตว์นะครับไม่
นี่ครับ ถ้าไม่ยอมเข้าไปจะโดนกัด อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
อะไร
เมื่อกี้ อะไรเนี่ย
ไม่เข้าไปก็โดนหมากัดอย่างนี้ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เห็นดีๆไหมสีส้มๆ ขี้เขาแตกเนอะกลัวหมา
อืม
เฮ้ยเฮ้ยอนันตนาคราชครับ
เนี่ยก็คือ
นี่ครับพญาอนันตนาคราชฮะ
โซน
นี่ครับ
นี่ค่ะ
เป็น ลูกของจำไม่ได้เลยครับ
เออต่อไปเราไปดูโซน
เรามาดู โซนไม่ใช่โซนนี้อีกโซนนึงมา โซนต้นไม้ร่วงนะครับ นี่อะไร โซนกินน้ำร้อน
น้ำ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 ลาวานะครับโซนกินน้ำลาวา ก็
คนที่ชอบกินเหล้านะครับ
คนที่ชอบกินเหล้าเมายานะครับจะต้องโดนแบบน
จะโดน อันนี้อะไรเนี่ย
ี้ ก็คือมัดแล้วก็สูบบุหรี่ไงร้อนๆรอจนกว่าจะสิ้นกรรมนะครับ นี่ แล้วก็คือเปรตผู้หญิงผู้ชายนะครับ นี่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 
เฮ้ยนี่ไงเราถึงแล้วอ้าวจบแค่นี้เหรอเนี่ย
ไม่ใช่ยัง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 
อันนี้อะไรเนี่ย
สำหรับคนพูดโกหกก็ต้องโดนแบบนี้นะครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ อันนี้ถ่วงน้ำหนักนะฮะ ทำไมเขามีแต่ตัว
ต่อไปเราไปดูตรงโซนนี้
เฮ้ยยังไม่ถึง
ตรงไหนถึงแล้ว
ถึงเป็ดก่อน
ไปเลยอืมอืม
เออเป็ดแล้วต้องวนมาใหม่
นี่คือโซนเปรตผู้หญิงผู้ชายนะครับ นี่
ใช่แล้ว หญ้าเยอะมากเลยครับ
อืม เราไปโซน นี่ต่อไปโซน
โซน
ที่ชอบ
ตีพ่อตีแม่ครับ
ลัก ไม่ใช่ โซนที่ชอบลักขโมยนะครับ นี่โซนที่ลักขโมย
โอ้ย
นี่จะโดนตำมือนะ
แล้วหน้าเขาจะเป็นแบบนี้ครับดูนี่มีแมงมุมเกาะด้วยครับ
ดูถ้าดูข้างหลัง
แมงมุมกำลังเด้าอยู่ครับ
ลักทะลึ่งสักที
ไม่มันจริงเนี่ยแมงมุมสั่นสั่นสั่นอย่างกกลัวเลย
แล้วก็โดนแล้วจะโดนเคี่ยนแบบนี้นะครับ นี่
มันมีแค่นี้จริงเหรอ
นี่นะครับ
ทำไมมันน้อยจัง
ก็จะเคี่ยนแบบนี้นะครับ นี่นี่ ต่อไปก็ค่อยๆหั่นมือนะครับ นี่หั่นมือ แล้วก็จะเคี่ยนแบบนี้นะครับ นี่นี่นี่ นาคราชนะครับ ไปกันเลย
นี่ครับหางเขาใหญ่ไหมหนู แต่มีคนที่ใหญ่กว่า คือคุด อืม
อยู่ดีหางลงน้ำได้ไง ขออนุญาตนะครับ
อุ้ยอย่าไปแตะมีมดตะหน่อย
ใช่ ตามมา
อุ้ยหางใหญ่ด้วยดิ อุ้ย มีรังมดตะนอยอีก ไม่กล้าจับเลยว่ะ ไม่เอา นี่ครับเราจะมาไหว้กันนะฮะ เฮ้ยมาไหว้เราเดินมาถึงแล้ว
อืม มา สาธุ สาธุ
สาธุสาธุสาธุ มันตัวใหญ่อะมองหน้าไม่เห็นเลย
เออ ถวายไพ่พระ
หน้าไม่เหมือนเลยอะ ไอ้คือ
พระ
ไม่ใช่
พระ พระใช่ สาธุ สาธุ ไหว้ ไหว้
ไม่ใช่
ใช่ใช่ไปไป
ไม่ใช่อีกคนนึง
ไหน
สีสุดโทตั้งนาน
ที่สุ จบนี่คือโซนของ
ไปแล้วนะ
ผักปลอดสารพิษของของวัดนะครับ แล้วก็มีมีผืนนานะครับ นี่ นี่คือผักปลอดสารพิษนะครับ ของวัดนะครับ ของวัดทุ่งเศรษฐีนะครับ นี่คือ ผักปลอดสารพิษนะครับ
การเดินกลับเข้าตายเหมือนเดิมนะ
ดูตรงนี้ก็มี นาข้าวมีต้นกล้วย
ต้นกล้วยที่ ไม่ใช่กล้วยเท่าไหร่แล้ว
ไม่ใช่ แล้วก็มีไผ่ป่านะครับไผ่ป่า นี่คือ นี่คือนาข้าวนะ
น้ำก็เหมือนเดิมนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เนี่ยครับมันมีรังใครบางคนอยู่ด้วยนะ
เราอยู่วัดหนองระแนงนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่ครับคือหน้าวัดของเรานะครับ นี่สวยไหมครับ อยากไปดูข้างในไหมครับ ไปดูกันเลย